3/11ได้เลยค่ะ ขอความร่วมมือผู้ปกครองทุกท่านนะคะนั่งลงด้วยนะคะ ผู้ปกครองที่ถ่ายภาพบริเวณด้านหน้าเวทีนะคะนั่งลงทุกท่านเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
รักข้างเดียวเปลี่ยวหัวใจ ข้างขวาของสมการว่ารักหายไปเธอใช่ไหม ฉันมากพอหรือเปล่า แล้วฉันเองก็อยู่ข้างเดียวรักของใครกันนะที่จะเลี้ยวมาเธอใช่ไหม เธอก็ดูน่ารักและแสนดี กลิ่นไอรักจากเธอเข้ามา มาปะทะความฝันที่ฉันมี ค่อยๆเริ่มต้นไฟขึ้นทันที Help me help me please เธอต้อง love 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 เธอเป็นรักให้เธอ เธอต้อง kiss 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 ขอเป็นหอมให้เธอ มาเลยมาอะไอไออะไอไอ มา หอมสักที เธอต้อง love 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 มาเป็นรักให้กัน เธอต้อง kiss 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 กันคนละที อย่ามาคิดอะไอไอไออะไอไอ Oh baby
ค่ะ
ต้องมองหน้ากันนานๆไม่นานสองนานวิ่งได้กันนานๆให้สู้สาลอยขึ้นฟ้า ฉันมาในใจนิดเดียว ช่วยมาดูแลเขาหน่อยละกันฉันยอมเดินแมวให้เธอทุกวันเรียกมาเมียว เดี๋ยวก็มาให้เธอ โอ้โอ้ กลิ่นไอรักจากเธอเข้ามา มาปะทะความฝันที่ฉันมี ค่อยๆเริ่มต้นไฟขึ้นทันที Help me help me please เธอต้อง love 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 เธอเป็นรักให้เธอ เธอต้อง kiss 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 ขอเป็นหอมให้เธอ
ได้นะคะเชิญได้นะคะ
มา หอมสักที เธอต้อง love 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 มาเป็นรักให้กัน เธอต้อง kiss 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 กันคนละที อย่ามาคิดอะไอไอไออะไอไอ Oh baby แค่เธออย่าละเลยลงไม่ลงเลยลงไม่ลงเลยลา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 
บริเวณหน้าประธานนะคะ ขอให้เว้นที่ไว้สำหรับท่านประธานได้ชมการแสดงด้วยนะคะ
ค่อยๆเริ่มสดใสขึ้นทุกที Help me help me please Double love love love
ขอเสียงปรบมือให้เด็กๆด้วยนะคะ สนุกไหมคะ สนุกอีกแล้วชอบไหมคะ แล้วก็อย่ามัวแต่ออกแรงไปพร้อมเพื่อนนะคะ เดี๋ยวถึงเวลาตัวเองแสดงจริงๆแล้วจะหมดแรงซะก่อนนะคะ สำหรับการแสดงชุดต่อไปนะคะ เป็นของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่3/5นะคะ อนุญาตให้ผู้ปกครองชั้นอนุบาลปีที่3/5มาถ่ายภาพได้นะคะ
ให้ถ่ายรูปเลย พอยัง
หลังจากที่เรา สนุกสนานไปกับการแสดง3ชุดแรกนะคะ